สำหรับใครที่โหลดแอป ShopGenix ไปแล้วนะคะ มาดูค่ะว่ารายได้เราจะได้ยังไงบ้าง ถ้าวันนี้เราช็อปผ่านแอป ShopGenix ไปยังแอปต่างๆนะคะ อันแรกเลยค่ะสำหรับคนที่โหลดฟรีกับแอป ShopGenix นะคะ เราจะเรียกว่า User อันนี้ค่ะ ทุกคนสามารถได้รับผลประโยชน์จากการโหลดฟรีนะคะ ผ่าน App Store ได้เลยนะคะ เงินคืนจะอยู่ที่ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ค่ะ อันนี้ไม่ว่าเราจะซื้อสินค้าใน Shopee Lazada ไลน์ แมน หรือแอปอื่นๆที่เข้าร่วมรายการค่ะ ทุกคนโหลดฟรีสามารถได้รับเงินคืนแบบนี้นะคะ แต่ถ้าเป็น User เฉยๆ แต่ละคนจะไม่ได้รับลิงก์ในการแนะนำต่อ ถ้าอยากรับลิงก์ในการแนะนำต่อแนะนำเป็นนักธุรกิจกับ ShopGenix ค่ะ จะเริ่มต้นด้วยที่ Partner นะคะ ซึ่งการเป็น Partner เนี่ยจะได้รับเปอร์เซ็นต์เงินคืนที่เยอะขึ้นค่ะ มากถึง สี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะคะ ของเงินคืนนะคะ รวมไปถึงถ้าเรามีลิงก์และสามารถแนะนำเพื่อนๆได้ เพื่อนๆของเราที่แนะนำต่อจากเราค่ะ เราจะเรียกว่า Generation ที่หนึ่งนะคะ ถ้าหากเพื่อนๆซื้อ Lazada หรือแอปต่างๆ เขาได้เงินคืน ไม่ว่าเขาจะอยู่ในตำแหน่งไหน เราก็จะได้เปอร์เซ็นต์เงินคืนด้วย ถ้าเราอยู่ในจุดของ Partner ค่ะ เราจะได้รับเงินคืนอยู่ที่ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของเงินคืนนะคะ และอีกจุดหนึ่งค่ะ ถ้าอยากเริ่มต้นเป็นนักธุรกิจและรับเปอร์เซ็นต์เยอะค่ะ แนะนำจุดนี้นะคะ คือตำแหน่งของ Founder ค่ะ จุดนี้ค่ะ เราซื้อเองเราได้รับเงินคืนที่เพิ่มขึ้นนะคะ มากถึง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ค่ะ แล้วเรายังสามารถได้รับตั้งแต่ Generation ที่หนึ่งนะคะ จนถึง Generation ที่ห้าค่ะ สี่นะคะ แล้วก็ Generation ที่ห้าค่ะ หมายถึง หมายความว่าถ้าเราแนะนำ A A แนะนำ B B แนะนำ C C แนะนำ D ทุกค่าใช้จ่ายหลังจากนี้ค่ะ ไม่ว่าจะจ่ายผ่านอันไหนค่ะ ทุกจุดทุกการเริ่มต้นของทุกวัน เราจะได้รับเงินคืนจากจุดนี้นะคะ อยู่ที่ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ค่ะสำหรับ Generation ที่หนึ่งของเรานะคะ และก็ ห้าเปอร์เซ็นต์ ค่ะ ห้าเปอร์เซ็นต์ ค่ะ ของ Generation ที่ สอง สาม สี่ และ ห้า นะคะ ช็อปสนุกต้องช็อปผ่าน ShopGenix นะคะ ทุกค่าใช้จ่ายสามารถเปลี่ยนเป็นเงินคืนได้แล้วค่ะ